สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิ้วพาคุณผู้ชมมาชมบ้านในโซนรังสิตกันบ้างค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่าพฤกษารังสิตบางพูน 2 ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบางพูนอำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สามารถเดินทางได้สะดวกสบายค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนอุดรรัถยาจากด่านบางพูน อยู่ใกล้กับทางด่วนโทเวดอนเมืองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังอยู่ในระยะการมาถึงของรถไฟฟ้าสายสีแดงที่สถานีรังสิตอีกด้วยค่ะ ภายในโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง เข้าออกด้วยระบบ Auto Card Access ค่ะ โครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าอยู่มากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าอยู่ใจกลางชุมชนนะคะรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า ทั้ง Tesco Lotus Big C Spell รังสิตเซียรังสิตนะคะ แล้วก็อีกหลากหลายห้างเลยค่ะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับตลาดสดด้วยนะคะ ทั้งตลาดรังสิตและก็ตลาดดวงแก้ว อยู่ใกล้กับสถานศึกษาค่ะ ทั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต มหาวิทยาลัยรังสิต และก็มหาวิทยาลัยกรุงเทพนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้อยากให้ทุกท่านตามมิวเข้าไปชมด้านในตัวบ้านแล้วว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้เลขที่ 602/115 ค่ะ เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ มีพื้นที่ทั้งหมด 17.2 ตารางวาค่ะ เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน เราก็จะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งท่านสามารถตกแต่งได้ตามความชอบเลยนะคะ ด้านหน้าของตัวบ้านสามารถตกแต่งให้เป็นห้องรับแขกได้ค่ะ มุมหนึ่งสามารถวางเป็นชั้นวางทีวี และก็ตู้โชว์ต่างๆ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็สามารถวางเป็นโซฟา โต๊ะกลาง และก็ชุดรับแขกได้ค่ะ ด้านลึกเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้านก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะคะ ท่านสามารถใช้ partition หรือว่าจะวางตู้โชว์กั้นพื้นที่ระหว่างหน้าบ้านกับหลังบ้านให้เป็นสัดส่วนก็ได้ค่ะ ด้านหลังตรงนี้ท่านสามารถทำเป็นมุมสำหรับนั่งรับประทานอาหารก็ได้นะคะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 6 ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ และถ้าเกิดเราเดินลึกเข้าไปยังบริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ได้มีการ built-in ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นส่วนของพื้นที่ห้องครัว และก็พื้นที่ซักล้างนั่นเองค่ะ ซึ่งด้านในมีการ built-in ส่วนของเคาน์เตอร์ มีซิงค์ล้างจาน มีตู้สำหรับจัดเก็บวางจานชามต่างๆค่ะ ส่วนอีกมุมนึงก็มีการกั้นพื้นที่นะคะทำเป็นพื้นที่สำหรับการซักล้าง มีการยกพื้นที่ค่ะ แล้วก็ทำท่อระบายน้ำไว้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ที่ชั้น 1 มี 1 ห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยนะคะ เดี๋ยวตามมิวขึ้นไปชมห้องนอนที่ชั้น 2 กันต่อเลยดีกว่าค่ะ ที่ชั้น 2 มีทั้งหมด 3 ห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมเป็นห้อง Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนี้ท่านสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ค่ะ อีกด้านหนึ่งสามารถวางโต๊ะเครื่องแป้งและก็ตู้เสื้อผ้าได้ค่ะ หรือว่าท่านไหนที่ชอบดูทีวีในห้องนอนนะคะ ก็สามารถวางชั้นวางทีวีและทีวีไว้ที่ปลายเตียงได้ด้วยค่ะ ห้องนอนที่ 2 ก็อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเช่นเดียวกันค่ะ ห้องนี้ท่านสามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้นะคะ จะได้มีพื้นที่เหลืออีกด้านหนึ่งที่สามารถวางตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ บริเวณด้านหน้าของตัวห้องนะคะ สามารถที่จะเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศได้ และก็สามารถรับแสงแดดจากธรรมชาติได้ค่ะ ห้องนอนที่ 3 ห้องนอนสุดท้ายอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ห้องนี้ท่านสามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้ค่ะ หรือว่าจะตกแต่งห้องให้เป็นห้องนอนสำหรับคุณหนูก็ได้นะคะ หรือท่านไหนอยากจะตกแต่งห้องนี้ให้เป็นห้องพระห้องทำงาน หรือว่าทำเป็น home theater ก็ได้ค่ะ ที่ชั้น 2 มี 1 ห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกัน ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน ทั้งอ่างล้างหน้าชักโครกและก็ฝักบัวค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพฤกษา รังสิตบางพูน 2 เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิต มุ่งหน้าไปทางปทุมธานี ขับตรงไป 4.3 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยรังสิตปทุมธานี 43 จากนั้นขับเข้าไปในซอยอีก 750 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
คุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านในโซนรังสิตนะคะ มิวแนะนำโครงการนี้เลยค่ะ กับโครงการพฤกษารังสิตบางพูน 2 นะคะ เพราะว่าเป็นโครงการที่น่าอยู่นะคะ ขนาดบ้านก็ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปค่ะ และก็ยังเดินทางได้สะดวกสบาย รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายอีกด้วยนะคะ ท่านไหนที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราได้เลยค่ะ ทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายพร้อมบริการ ที่สำคัญยื่นขอเสนอสินเชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์และคอนโดมิเนียมค่ะ ส่วน EP หน้ามิวจะพาทุกๆท่านไปชมโครงการไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ